เอ็นจอยอะเบิล กาแฟเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นการดื่มกาแฟในเช้าวันทำงาน หรือการสนทนากับเพื่อนฝูงที่คาเฟ่ แต่คุณรู้หรือไม่คะว่า กาแฟมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจการเดินทางของกาแฟ ตั้งแต่การค้นพบครั้งแรกในเอธิโอเปีย ไปจนถึงการเป็นเครื่องดื่มสากลที่ครอบคลุมในทุกมุมโลกจนถึงปัจจุบันค่ะ การดื่มกาแฟมีประวัติความเป็นมายาวนาน โดยมีการเชื่อว่ากาแฟเกิดขึ้นครั้งแรกในแถบเอธิโอเปียในช่วงศตวรรษที่ 9 โดยตำนานที่มีชื่อเสียงที่สุดเล่าว่า มีเด็กเลี้ยงแพะคนหนึ่งชื่อว่ากาเด ได้สังเกตเห็นว่าแพะของเขากินผลไม้สีแดงจากต้นไม้ชนิดหนึ่ง แล้วมีพลังมากขึ้น กระตือรือร้นในการกระโดดและวิ่งไปรอบๆ หลังจากนั้นกาเดจึงได้ลองกินผลไม้นั้นและรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าเช่นเดียวกับแพะของเขา เขาจึงนำผลไม้ไปให้พระภิกษุในหมู่บ้านทดลอง ซึ่งพระภิกษุก็ได้ค้นพบวิธีการนำเมล็ดกาแฟมาแปรรูปและใช้ในการทำเครื่องดื่ม ตำนานนี้กลายเป็นที่มาของกาแฟในทวีปแอฟริกา ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้แพร่ขยายไปยังส่วนอื่นๆของโลก รวมถึงการค้ากาแฟที่ขยายตัวในช่วงศตวรรษที่ 15 ในศตวรรษที่ 15 กาแฟได้ถูกนำเข้าสู่ดินแดนอาหรับ โดยเฉพาะในพื้นที่ของเยเมน ซึ่งตั้งอยู่ในทางตอนใต้ของคาบสมุทรอาหรับ จากนั้นกาแฟก็เริ่มได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในดินแดนมุสลิม โดยตุรกีและอียิปต์ก็กลายเป็นประเทศแรกๆ ที่เริ่มมีการเปิดร้านกาแฟหรือที่เรียกกันว่าคาเฟ่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้คนจะมาพบปะพูดคุย และดื่มกาแฟร่วมกัน ร้านกาแฟในช่วงนั้นกลายเป็นสถานที่พบปะทางสังคมที่สำคัญในโลกอาหรับเลยค่ะ กาแฟในยุคนี้ถูกใช้เป็นเครื่องดื่มที่ไม่เพียงแค่ช่วยกระตุ้นการตื่นตัวเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการแลกเปลี่ยนความคิดและวัฒนธรรมด้วย ซึ่งการดื่มกาแฟในโลกอาหรับก็เริ่มแพร่หลายไปยังประเทศต่างๆ ผ่านการค้าขายและการเดินทางของนักเดินทางค่ะ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 กาแฟเริ่มเข้าสู่ยุโรปผ่านการค้ากับโลกอาหรับ โดยประเทศแรกๆที่รับรู้ถึงกาแฟคืออิตาลีและฝรั่งเศส และในไม่ช้าก็แพร่กระจายไปยังประเทศต่างๆในยุโรป ในปี 1600 กาแฟได้รับการนำเข้ามาสู่ยุโรปอย่างเป็นทางการ ผ่านเมืองเวนิส ประเทศอิตาลี การดื่มกาแฟในยุโรปเริ่มแพร่หลาย และในปี 1650 สถานที่ที่มีชื่อเรียกว่าคาเฟ่ได้ถูกเปิดในลอนดอน ซึ่งกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนจากหลากหลายชนชั้นมาพบปะและพูดคุยเรื่องการเมืองและธุรกิจ คาเฟ่ในยุโรปได้กลายเป็นสถานที่ที่สำคัญที่มีบทบาทในการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการกระจายข้อมูลในสังคมค่ะ ในศตวรรษที่ 18 การปลูกกาแฟได้ขยายไปสู่โลกใหม่ โดยเฉพาะในอเมริกาใต้และแคริบเบียน ซึ่งมีสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมกับการปลูกกาแฟ เช่นในประเทศบราซิล ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นผู้ผลิตกาแฟรายใหญ่ที่สุดของโลก การปลูกกาแฟในภูมิภาคนี้ได้รับการส่งเสริมให้เป็นการค้าหลักในประเทศในทวีปอเมริกาใต้ การค้ากาแฟในทวีปอเมริกาได้รับการส่งเสริมโดยอาณานิคมยุโรปที่ต้องการให้กาแฟเป็นสินค้าหลักในการส่งออก ดังนั้นกาแฟจึงกลายเป็นสินค้าส่งออกที่มีมูลค่าสูง และมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างยาวนาน ในศตวรรษที่ 20 กาแฟไม่เพียงแต่เป็นเครื่องดื่มที่สำคัญในทางเศรษฐกิจและสังคมเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงระหว่างประเทศต่างๆ ความนิยมในการดื่มกาแฟเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาและยุโรป ซึ่งกาแฟกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คน ในปัจจุบันเทรนด์การดื่มกาแฟยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่มีการเปิดร้านกาแฟมากมาย การดื่มกาแฟไม่เพียงแต่เป็นการรับประทานเครื่องดื่ม แต่ยังเป็นการสร้างสังคมใหม่ที่ผู้คนมาพบปะกันได้ ที่สำคัญคือ การดื่มกาแฟในยุคนี้มีการพัฒนาไปตามเทรนด์ใหม่ๆ เช่น กาแฟแบบเย็น กาแฟที่ผสมกับรสชาติอื่นๆ และกาแฟ special ที่คัดสรรเมล็ดกาแฟจากแหล่งปลูกที่ดีที่สุดในโลก กาแฟมีประวัติที่ยาวนานและหลากหลาย ตั้งแต่การค้นพบในเอธิโอเปีย ไปจนถึงการแพร่กระจายในยุโรป และการกลายเป็นเครื่องดื่มที่มีบทบาทสำคัญในหลายๆ วัฒนธรรมทั่วโลก การดื่มกาแฟจึงไม่เพียงแต่เป็นการบริโภคเครื่องดื่ม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การเชื่อมโยงสังคม และการเสริมสร้างวิถีชีวิตที่มีสีสันในยุคปัจจุบัน ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและความหลากหลาย การดื่มกาแฟก็ยังคงเป็นเครื่องดื่มที่เราสามารถแบ่งปันกันได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนกับเพื่อน หรือการประชุมทางธุรกิจ การดื่มกาแฟจึงมีความสำคัญไม่เพียงแค่ในฐานะเครื่องดื่มเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม การเชื่อมโยง และการสร้างสัมพันธ์ในโลกสังคมที่ไม่เคยหยุดเคลื่อนไหวค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ